สวัสดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้อย่างในช่อง My parrot and friends แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเกมเพราะเราอยู่หน้าคอม แล้ววันนี้นะคะอยู่ในเกม Home Sweet Home Online นั่นเองเราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าลาตรีเราเล่น Hard Rocker นั่นเองนะคะหรือเรียกว่าพี่ฮาร์ดนั่นเองอ้าวเริ่มแล้ว แต่ตอนนี้ใจมันกำลังคิดอยู่ว่า ราตรี ดีไหมหรือว่าจะเล่น Hard Rocker ดีนะ อ้าว มีคนไม่ไปทุกคน โอเค นี่แหละมันกำลังกังวลอยู่ว่าเล่นยาคำดียาคำไป อ่ะได้แล้วนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ายาคำไปเก็บมาไหมแต่ก่อนจะมาดูเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์เอ้ยกดไลค์กันดิกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ยายคำพร้อมออกล่าแล้วจ้ะโอเคหนองน้ำนะจ๊ะ ยายคำลืมบอกความสามารถของเขา control นี่ ปกติผีจะย่อไม่ได้แต่รอบนี้ไอ้ย่อได้นะจ๊ะ พร้อมกินซอยเชื้อ กินตับกินตับ แล้วใส่ให้ความใช้งานนะอุ๊ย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 เริ่มมาปุ๊บได้ยินเสียงเลยอ่ะอยู่นี่จ้าเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ทางอยู่นี่ทางนี้พาเอา ยังไม่ทันแค่กดเฉยๆนะเนี่ย มาให้กินได้เลยดิอุ๊ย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 อร่อยอร่อยอร่อย ระวังระวังนะลูกนะ เดี๋ยวโดนกินนะไม่รู้ด้วยนะจ๊ะเอ้ย มันเริ่มสวดกันแล้วไปไหนเอาตรงนี้ตรงนี้ อ่ะไม่โดนไม่โดน เอ้ยโอ้ย เอ้ยอ่ะ เอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยมองไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อ่ะไปไหนแล้ว เฮ้ยปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะ จูริ ไปหาอะไรกินดีกว่าอุ้ย อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวปลุกเสกเอ้าไม่เจอมิวมิวเอ้ยมิวมิวเล่นแบบนี้กับคนแก่ได้ยังไง เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้โอ้โหสวยกันอย่างนี้ไม่เกรงใจกันเลยเหรอนิพานิพาวิ่งช้าๆหน่อยได้ไหมเนี่ยยายตามไม่ทันแล้ว ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย เฮ้ยมันแทบจะมีอะไรให้มุดเลยนะเนี่ยด่านเนี้ย อ่ะ เฮ้ย อุ้ยยายตามไม่ทันแล้วเนี่ย เฮ้ยอยากให้ยายต้องใช้ทักษะนะ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยนี่ไง เข้าบ้านเก่งๆนะเราเนี่ย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เอ้า ไม่ได้ใหญ่ขำนานจัดลืมมาแล้วเนี่ยความสามารถมีอะไรบ้าง นี่ กินของเส้นไหว้ ฮะ พูดอย่างว่ารู้แต่รู้แค่ว่าเฮาเป็นผีปอบเด้อ นิพาไปไหนอยู่ดิตอบมาแล้วจะไปจัดการนิพา เฮ้ย กินน้ำวิ่งเหรอกินน้ำวิ่งเหรอคิดว่ากินได้อยู่คนเดียวเหรอ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ใช้ทักษะแล้วตอนนี้ มิวมิว เฮ้ยใครทำอะไรยาย มิวมิวคิดว่ามิวมิววิ่งบนมิวมิวจะรอดออกไปจากที่นี่อย่างนั้นเหรอมิวมิว มิวมิววิ่งบนมิวมิวไม่ช่วยอะไรนะมิวมิวอุ้ย ยายจะไปเอามิวมิวยายไม่เอาเอวดูดิ ไปไหนแล้ววะ นี่เหรอ หายไปกันหมดเลย อุ้ย โถย วาร์ปมาหน่อย อันนี้กดเพราะอะไร เพราะจะรู้มันคือทักษะอะไรลืมไปแล้ว มีอะไรกินบ้างนะแถวนี้หิวข้าวอันนี้หิวในชีวิตจริง เฮ้ย อยู่นี่คนหนึ่งนี่ไม่เป็นแผลอะไรเหรอ จะมีใครสวยดีไหมนะยายอ่ะ โอ๊ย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 เล่นแรงกับคนแก่นะเราเนี่ยเราตำรวจจับไม่รู้ด้วยนะ มาให้ยายกินตับซะดีๆ อร่อย แซ่บ ฮะ ฟังบอกคุยหูเรื่องเลย ไปไหนอยู่ดิ อยู่ดิอยู่นี่ลูกอยู่ดิอยู่ดิ คราวนี้เอาล็อกพิธีมานะจ๊ะ อย่าบอกนะ ว่าจะไปโดดนะ เดี๋ยวยายมาตรงนี้ได้นะจ๊ะ ต้องจำทางให้ได้ ไปไหนแล้ว โถ่ยหนีไปอีกแล้วยายก็ย่อได้ไอ้ยา แบบนี้ไม่มีอะไรให้ย่อเลยเหรอนี่ก็มีของให้ย่อเหมือนกัน แค่ยายไม่ค่อยเห็นได้คนเอง ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้กินเลย แล้วคนมาหาไหนก็หมดแล้วเนี่ยกินลูกประคำดีกว่าอะไร อุ้ย ไปสวดกัน ไปไหนแล้วเนี่ย ปากอ๋อยูริเจอแล้วอยู่เจอแล้วเจอแล้วหายไปไหนมาหลานยูริ เฮ้ยเขี่ยไปเอา ไม่มีใครสวดเลยเหรอ อุ้ย กินของกินหน่อย เฮ้ยเริ่มมันเริ่มสวดกันแล้ว ชึบ ถึงยายจะแก่แต่ยายก็มีความสามารถด้านการวิ่งอยู่นะ เดี๋ยวเขาไปเอามิวมิวเอ้าโดนชุบไปแล้วเหรอมิวมิวได้ไม่รู้เรื่องเลยเอ้า ฝั่งนู้นก็มีคนสวดกันแล้ว เฮ้ยสวดอีก อย่าสวดนะนะยูริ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 เห็นไหมโอ้โหยูริสองยูริสอง อย่าโอ้โหถ่ายรูปตอนนั้นไม่ได้แต่ว่าถ่ายยูริจะคนข้างหน้าโอ้ย หลงคำแล้ว ยายเจอคนข้างหน้า ยายก็เดินผ่านจานได้นะแค่ยายจะช้าลงเท่านั้นเอง ไม่ต้องห่วงหรอก โอ้ยยายก็สงสัยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ค่อยมี ยายไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีอะไรกินเลย ตรวจกันเก่งจังในช่วงนี้ ตรวจอะไรกันนักหนา ตรวจอะไรกันนักหนา แล้วก็ขึ้นสะพานเหมือนเดิมทุกครั้งเลยเหรอ เอาเขาไปไหนของเขาเหรอ เอ้าหายไปอีกแล้วหายไปอีกแล้ว แล้วก็จะไม่ต้องไปสวดต่อ เฮ้ย เริ่มปลุกพิธีใหม่กันแล้วเหรอ อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอยูริ ไม่เอาอ่ะ ไปเอาคนข้างใน เฮ้ย ได้อย่าคิดว่าย่อได้คนเดียว ไม่คิดเลยมันพูดอ่ะ ไปหวานซะนะ อะไร เฮ้ยแซ่บ ยังไม่โดนเลยจ้าหลานพิธีก็ไป ไม่รู้สึกว่าฝนตกในชีวิตเลยโอ้ยอยากกินยาหน่อยดีกว่ามีเข็มยาไหมอยากกินอ่ะ โอ้ยไม่มีกินไม่ไหวเลย เฮ้ย เรายังไม่ได้เก็บยาดีกว่ากล่องเดี๋ยวนี้เธอไม่ไปกล่อง ว้าว ไอ้จ้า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  เต้นหน่อยดีกว่าฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเตือนเตือนเอาเอาเอา อ๋อ วิธีมันกลับมาทำได้แล้วก็มีคนมาสวดแล้วมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ยกลับมาได้แล้วที่บ้านได้ไปแล้วไม่มีใครไปกินตับหรอกจะกินหัวใจเย็นเนี่ย อะไรสอนจุดแซ่บ เรื่องมันอยู่ในตู้กันก็ไม่มีแล้วอยู่ไหนกันวะอยู่ในตู้นี้ก็ไม่มีเอ้ยถ้าทำเองออกมา เวลาหมดไม่รู้ด้วยนะ เจอสักทีหายไปไหนวะ ฝั่งนู้นก็มีคนแล้ว อ้าวอยู่ดิ หายไปไหนมา ยายไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวกันเลยว่าไปไหนกันมา โอ้ยแซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บ อุ้ยอยู่ดิอยู่ดิวิ่งอยู่ตรงนั้นเหรอ อยู่ดิ อุ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะใครไม่รู้รู้แค่ว่าตอนนี้โลกคงกระพัน <laughs> ไปไหนแล้ว ตะกี้เห็นใครว่าเข้าไปในนี้นี่นะ เข้าในตู้หรือเปล่านะ เอ้า ไปไหนซะแล้ว โถย เดี๋ยวถ้ายายพัง อ้าวอยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เองบอกลูก ยายรู้ว่าอยู่ตรงนี้ยายรู้อยู่ตรงนี้ กินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำมัน ตรงนี้ต้องมีน้ำมัน อุ้ยกินกินกิน หิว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  สับ แชบแชบ แชบเอเรแชบเอเรเลย ปะคำมาคำมาคำ โอ้กินกินไปทั่วเลยตอนเนี้ย บุกความเป็นตัวตนของคุณขึ้นมา โอ้ย แปะยันกันเข้าไป ยายมีเวลาแค่30 วินะ นี่พรายไม่เจอยายอีกเหรอลูก ฮะตายคารูเลย เอ้า เนี่ยฉันหมดกินตับพวกแกเนี่ยฉัน ดูสวดกัน เสร็จแล้ว2 พิธีแล้วเนี่ยอยู่ดิเอ้า3 พิธีแล้ว น่าจะพังไว้ก่อนเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ฉันรู้แกแถวนี้นะ เอาไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวมันจะต้องออกประตูนิวรณ์ เฮ้ยต้องกินยูริอีกคนหนึ่งให้ได้เพราะว่า หน้ามันยังขาวอยู่เลย เฮ้ยอีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไปไหนกันแล้ว เฮ้ย ฉันคิดว่าพวกเจ้าคงจะไม่ฆ่าฉันหรอกนะ คิดดีนะเนี่ย ไปไหนอะ ตัวจองกันแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ดิ เห็นนะทำอะไรอะ ไปไหนแล้ว ตา เอ้ยนี่ไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันต้องโดดด้วยเลย โดดก็ดีโดดก็ดีจะได้กินได้ มันร้องทำไมวะ เอาอยู่ที่ผ่านแล้ว โอ๊ยนกอย่าเพิ่งช็อตฟิวนกอย่าเพิ่งช็อตฟิว โอ๊ยอย่าเพิ่งช็อตฟิว มีอะไร แซ่บ เฮ้ย จกตับกิน ออกคนเดียวไม่เป็นไร แต่ฉันกินสามนะ นกจุดช็อตฟิลแล้ว เนี่ยนกแก้งพูดประจำเลยแล้วร้องทีเดียวโคตรดัง เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ถึงจะออกคนหนึ่งแต่ว่าเราก็สามารถแย่งตำแหน่ง โอ๊ย เหยียบสายความตัวเอง เราก็สามารถแย่งตำแหน่งชัยชนะมาได้ โอเค ไง นี่พา ออกแล้วก็อันนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเท่านี้ก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย กดติดตามเตือนด้วย